ช่วงโควิดนะครับ ไม่รู้จะไปไหน ก็นี่ครับ ไปหาหอยขมมา จากในคลองที่บ่อมานะครับ เป็นหอยขม <coughs> นี่หอยขมนะครับ หอยขม ต้มก็ใส่อันนี้นะครับ ตะไคร้ ใบตะไคร้สักหน่อยจะได้กลิ่นหอมนะครับ ต้มเสร็จสักประมาณ 20 นาทีนะครับ ต้ม แล้วก็ไปล้างน้ำ ล้างน้ำออกสักสองน้ำ ล้างออก ให้มันหายร้อนนะครับ ไม่ใช่หรอกครับ แล้วก็มาดูน้ำจิ้ม น้ำจิ้มพริกขี้กานะครับ นี่ พริกกับกระเทียมตำให้แหลกนะครับ แหลกเลย แล้วก็นี่ครับ ผงชูรส ใส่เข้าไปให้หมด น้ำปลาใส่เข้าไป มะนาวบีบเข้าไป มะนาวบีบเข้าไป สองลูก สองลูกไปเลยนะครับ แล้วก็ใบผักชีนะครับ ผักชีโรยไป ใส่ไปเลยนะครับ ใส่ไป ใส่ไปเลยนะครับ ใส่เสร็จก็คนครับ คนเลย น้ำแห้งไปหน่อย นี่ครับ เหยาะพอหมาดๆ กินก็หอมแล้วครับเนี่ย แค่นี้ เดี๋ยวพาไปดูกินอีกทีนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่หอยขม แล้วก็น้ำพริกจิ้ม มันไม่เหมือนหอยโข่ง หอยตัวใหญ่นะครับ อาจจะกินแบบไม่ค่อยสะเท่าไหร่ แล้วก็มีต้มชะอมแกล้มนะครับ ต้มชะอม ต้มชะอมแกล้มนะครับ ถ้าเกิดว่าหอยแบบเนี้ย นี่ แบบเนี้ยกินวะดีตัวใหญ่นะครับ แบบเนี้ย เนี่ยตัวใหญ่ แบบเนี้ย แต่ว่าต้องกินแต่หัวนะครับ ต้องห้ามกินตามันนะครับ แบบเนี้ย เอาครับ มาทานด้วยกันนะครับ คงจะต้อง <laughs> มีขากล้องถ่ายด้วย นี่ครับ กับข้าวอาหารเย็นนี้นะครับ